แปลรักฉันด้วยใจเธอ
อ่านี่โอเอ๋วของเรา
ยา
ของดีเมืองภูเก็ต
เออ
ฉันถึงขั้นคิดชื่อตัวละครของฉันเองว่าถ้าละครเรื่องนี้ไปถ่ายที่หาดใหญ่ฉันจะชื่ออะไรดีชื่อเต้าคั่ว เป็นอาหารเป็นแบบเป็นเส้นหมี่เป็นแบบหนังหมูกรอบอะไรนู่นนี่อยู่นะอืม
แล้วโหลวิน่ากิน
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เต้าคั่ว
ฉันจะชื่อนี่จ้าซาฟารีเวิลด์จ้า ย่านคณะยาวจ้าแถวรามอินทรารามอินทราไปปลาย
ไม่ต้องไปไกลมาก
เออ
เออ
มึงชื่อลงเกลือปะเนี่ย
ใช่อรัญญะ
อรัญญา
อะไรเนี่ย
ภูเก็ต
อะไรยานามวงเลิศ
น้องอรัญญะ
เออเป็นยังไงเรื่องนี้
อืม
เรื่องนี้
เปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้าง
ถ้าพูดถึงในด้านการแสดงนะครับมันเราปกติเรารับมาคืองานแรกของพี่เลยคือ
อืม
My Ambulance รัก
อ่า
อืม
ฉุดใจนายฉุกเฉินใช่ไหมครับเราก็เล่นเป็นสมทบเนาะพอเรื่องนี้เราก็ได้มาเป็นนักแสดงเมนเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมอืม
อืมคุณบิวกินครับผม
เออในในแง่ของทักษะการแสดงก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย
อืม
ที่จริงแบบเรื่องนี้มันเหมือนแบบทำให้พี่เติบโตไปพร้อมๆกับตัวตัวละครด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกไหม อืมอืม
คือมันมันยากตรงที่ว่าเราอ่ะต้องกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหมายความว่ามันคือแบบการก้าวข้ามผ่านวัยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องกลับไปรู้สึกอีกครั้งเป็นเด็กอีกครั้งเรามีการแบบเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยครับผมก็ก็ยากหลายซีนเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นแบบเราข้ามถนนแล้วโดนรถชนอะไรเงี้ยครั้งหน้าเราจะไม่ข้ามให้โดนรถชนละเราจะระวังมากขึ้นอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม อ่า
อืมอืม
คือเหมือนกับการที่เราต้องกลับไปเป็นแบบก่อนที่เราจะรู้สึกอีกครั้งอะไรเงี้ยรู้สึกสับสนมันมีความสับสนมันมีความแบบไม่เข้าใจมันมี
อืม
อืมอืม
คำถามมันมี question อะไรในแบบในใจเยอะมากอะไรเงี้ยครับอืมก็ก็มีตรงนั้นด้วยแล้วก็
อืม
ในเรื่องเราต้องเรียนแบบทั้งภาษาจีนเรียนดำ
อ่า
ด้วย
น้ำเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ คือเยอะมากหลายอย่างมาก
อ่า
มันจะมีฉากหนึ่งอะที่เป็นฉากที่แบบว่าต้องจูบกันใต้น้ำไอ้ฉาก
อ่า
อืม
นั้นอะคือด้วยเรื่องราวที่มันพาเราไปอะเนาะ
อืม
ตอนที่เราดูเราก็แบบสวยงามมันถึงจุดที่แบบมันอึดอัดมาตั้งนานแล้วแต่จุดนี้คือมันปลดล็อกนั่นคือจุดที่ซีรีส์พาไปใช่ปะแต่ว่าไอ้จุดที่แบบพอเราเป็นนักแสดงเองอะ
อืม
เราดูนะตอนนั้นอะไม่ได้ง่ายนะ
อ่
ยาก
เออ
มัน
า
ยากยาก
บ้านะถ่ายยังไงอะ
ยากมาก
ที่จริงซีนนั้นเป็น reshoot ด้วยเราเราถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งที่เป็นซีนใต้น้ำเหมือนกันเงี้ยแต่ว่ามันคนคนละทะเลกันอะไรเงี้ยแล้วพอเราดูภาพออกมาแบบในเชิงภาพอะไรเงี้ยพี่ยงตัวพี่ยงเขาอยากรู้สึกว่าแบบซีนเนี้ยมัน
อ่า อ่า
impact มากมันเหมือนแบบมันเป็นซีนแบบหลักๆของซีรีส์เรื่องนี้
อืม
อืม
เลยเราเลยแบบขอแบบไปถ่ายใหม่ใน
อืม
location ที่มันสวยจริงๆดีกว่าอะไรเงี้ย
อ
อืมื
ม
ใช่เราก็เลยนั่งนั่งเรือไปไปที่เกาะเกาะราชาครับก็ประมาณชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงเนี่ยแหละ
อ่า
อือหือ
เราไปถึงเสร็จปุ๊บเราก็ลงไปถ่ายใต้น้ำจริงๆแบบใต้ทะเลจริงๆเนี่ยครับหกชั่วโมง
อืม
ฮะ
หกชั่วโมงหกชั่วโมงหกชั่วโมง
หกชั่วโมงที่อยู่ในหกชั่วโมงนี้ได้ขึ้นมาจากน้ำบ้างไหมจ๊ะ
หนึ่งชั่วโมงขึ้นทีอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งต้องขึ้นมาแล้วก็นั่งเรือไปที่เกาะเพื่อไปดูมอนิเตอร์ว่าเราเล่นเป็นยังไงแล้วก็นั่งเรือกลับมาแล้วดำลงไปอีกรอบนี้
เดี๋ยวก่อนนะมอนิเตอร์เอาไว้ข้างเกาะกันเลยเหรอ
ใช่คือการถ่ายเงี้ยมันมันจะมี wall ใต้น้ำครับเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามี
อืม
wall ใต้น้ำคือตื่นเต้นมากมัน
อ่ะ
อืม
เป็นเหมือนแบบหย่อนลงไปอะเราได้ยินเสียงเหมือนเราคุยกันอย่างนี้เลยอะแต่อยู่ที่ใต้น้ำ
หรอ
ในในทะเลก็ได้ยินเหรอ
ใช่ ในทะเลก็ได้ยิน
เราเราพูดกลับได้ไหม
เราพูดกลับไม่ได้เขาจะมีกล้องถ่ายอยู่ใช่ไหมครับเราก็ต้องทำท่าแบบสมมติเขาบีบมาโอเคไหมเราก็โอเคอะไรอย่างนี้
อ่าโอเคสัญลักษณ์มือ
แล้วอยู่ถึงหกชั่วโมงอ่ะ ไม่ได้ยินแค่เสียงวอใต้น้ำนะ
อืม
อืม
เสียงปลาโลมา
เออ
งูทะเลหอยนางรมก็คุยกันได้แล้วนะตอนนี้
รู้เรื่อง
อุ๊ยแต่ตอนถ่ายอยู่มีแบบงูทะเลเลื้อยเจอปลาปลาไหลมอเร่อะไรอย่างงี้ก็
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ
มีเลยใช่อยู่แบบคือตรงนั้นนะแบบธรรมชาติมันแบบสมบูรณ์มากครับ
เออ
หนูเห็นงูทะเลด้วยเหรอไอตัวขาวดำขาวดำนั่นน่ะนะ
ใช่มันเลื้อยผ่านขาหนูไปตอนหนูถ่าย
โอ้
หนูรู้ป่ะว่าไอตัวนั้นน่ะคือพิษร้ายกัดแล้วตายนะคะลูก
ย
จริงเหรอ
ปลาไหลมอเล่อย่างเงี้ย
จริงเหรอ
แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นปลาไหลมอเล่อะ
ปลาไหลมอเร่ก็เจอ ก็พี่ยงถ่ายอยู่อย่างเงี้ยเหมือนตอนแรกนึกว่าจะลงมาถ่ายเบื้องหลังไปถ่ายรูปเล่นไปถ่ายปลาถ่ายปลากะลังนู่นนี่นั่นว่ายไป
อ๋อเหรอ
เออ
เรื่อยเลย
ว่าทางเราก็คืออย่างนี้เนาะ
<laughs> แต่แต่หนูเป็นคนกลัวปลามากกลัวปลาการังอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ดูเบื้องหลังแล้ว
ใช่กลัวกลัวมาก
หนูเออแบบกลัวปลามาก
หนูขึ้นมาเป็นลมอ่ะ
เธอเป็นลมเพราะเธอกลัวปลาหรือเธอเป็นลมเพราะเธออยู่ในน้ำนาน
เออ
ด้วยความที่เรา panic ด้วยอ่ะเรารู้สึกว่า
อืม
ไม่รู้มันมีปลา มันมีตัวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบกลัวมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ต้องแบบเออเราก็ต้องถ่ายให้เสร็จ
อืม อืม ทำไมเรากลัวปะการังอ่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ในในปะการังด้วยอ่ะ
อ่
ใช่เป็น
แล้วเราก
า
โลกเดียว
ลัวปะการังบาดด้วยอ่ะ
เออเออปะ
เป็นโลกเดียวกันคือเราไม่เราไม่รู้อะไรมันอยู่ในสถานที่ที่เรา
เออ
ใช
มองไม่เห็นน่ะ
อืม่อืมอืมอืม
อืม
เออ
อืม
แล้วโลกใต้น้ำในสารคดีมันมีทั้งอะไรเป็นหนามเป็น
อืม
ตัวอะไรก็ไม่รู้อืม
มันน่ากลัวจะตายพวกปลาการ์ตูนปลานิโม่อย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อสีส้มๆใช่คุณตอนใช่
แต่นี่มึงตอน เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
หอยม่งหอยเม่นอะไรอย่างงี้เนาะเราก็ไม่รู้เนาะ
อ๋อหอยไม่น่ากลัวไง
ใช่เราไม่รู้มีหอยเม่นอะไรอย่างงี้เปล่าจะบาดขาเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ แล้วอย่างงี้แบบเนี้ยเนี่ยจากการปลดล็อกในซีนดำน้ำนะนะทุกวันนี้ให้ให้ลงไปดำอย่างงี้จะเอาอีกไหมฮะ
ไม่นำ
เหมือนดำเผื่อทั้งชีวิตไปแล้วเนาะในเรื่องนี้เนาะ
ใช่